มองดูรอบตัวสารพิษ มากมายเกิดมา ได้ไง เพราะU-POPs ใช่ไหมเอ่ย หยิบของมาชิ้นหนึ่ง จุดไฟให้เลี้ยวไป โลหะยังล้อมได้ แต่พลาสติกไม่ไหวเลยแค่อยากให้ช่วยแบ่ง กันแยกขยะแยกชิ้นจากกันถึงโลหะพลาสติกน้ำมันอีกอันไม่ให้ผสมกันช่วยเก็บช่วยเคลียร์กันให้ดีได้ไหมแค่อยากให้ช่วยแบ่ง กัน แยกขยะไม่ต้องเพิ่มเติมโรคภัยมากมายและไม่เปลี่ยนไปจะนานนานเท่าไรเพื่อU-POPs นี้จะไม่มีอีกแล้ว แค่อยากให้ช่วยแบ่ง กันแยกขยะแยกชิ้นจากกันถึงโลหะพลาสติกน้ำมันอีกอันไม่ให้ผสมกันช่วยเก็บช่วยเคลียร์กันให้ดีได้ไหม แค่อยากให้ช่วยแบ่งกัน แยกขยะไม่ให้เพิ่มเติมโรคภัยมากมายและไม่เปลี่ยนไปจะนานเท่าไร เพื่อU-POPs นี้จะไม่มีอีกแล้ว
U-POPs คือสารพิษที่เกิดจากกระบวนการหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการผลิตโลหะหรือการเผาไหม้ ที่มีส่วนผสมของพลาสติกและน้ำมันไปด้วย หลายๆคนอาจจะคิดนะครับว่าเป็นหน้าที่ของกระบวนการอุตสาหกรรมในการจัดการเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วเราทุกคนสามารถเริ่มได้ เริ่มที่ตัวเองเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า Today for tomorrow.